สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเต็นท์หลังคาอ่อนขนาด 1.4 คูณ 2.1 นะครับ พร้อมออนิ่งขนาด 2.50 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ที่ลูกค้าได้สั่งเราไว้ วันนี้ลูกค้าก็นำรถมาทิ้งไว้ให้เราติดตั้งเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้ว ลูกค้าก็อยากได้ บาร์หลังด้วยนะครับ เพื่อวางเต็นท์นะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ารถคันนี้นะครับ ต้องใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ออกทริปด้วย แต่ส่วนมากแล้วจะใช้งานมากกว่านะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการ ชุดแหลกที่สามารถถอดได้ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ และไม่กินเนื้อที่ด้านหลังนะครับ ก็เลยเลือกใช้แหลก ชุดนี้นะครับ เพื่อวางบนหลังคาได้เลย และถอดง่ายมากไม่ยากครับผม ผ้าของเรานะครับเป็นผ้ากันน้ำ 100% นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเข้าน้ำซึมนะครับ เราได้ทดลองแล้ว ผ่าน 100% ครับ ความเหนียว แรงกระชากผ้าตัวนี้รับมืออยู่เลยครับ แรงลมไม่ต้องกลัวเลย ใช้งานได้แบบชิลๆครับ เช็ดทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ เต็นท์ของเรามีทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ มีขนาด 1.2 นะครับ คูณ 2.1 แล้วก็มี 1.4 คูณ 2.1 นะครับ แล้วแบบสุดท้ายคือ 1.6 คูณ 2.1 ครับ ส่วนที่นอนเราใช้เป็นหนังอย่างดีนะครับ ไม่ยุบตัวนะครับ คืนตัวตลอดเวลา ด้านบนนะครับสามารถเอาไฟชีตออกนะครับ แล้ว รูดซิปเปิดเป็นหลังคาสำหรับนอนมองดูดาวได้นะครับ ช่องเก็บของเราก็จะมีมาให้ฝั่งละ2ช่องนะครับ ส่วนตะเข็บเราซีลให้ทุกจุดนะครับ ซีลกันแบบใสๆเลย ในเต็นท์เราก็จะมีระบบไฟไว้ให้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกางออนิ่งดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนครับผม ออนิ่งตัวนี้เราจะใส่ซิปไว้ให้2หัวนะครับ สามารถลูดไปทางซ้ายได้หรือว่าทางขวาได้นะครับ เพราะบางทีลูกค้าจะไปไว้แถบซ้าย หรือไว้แถบขวานะครับ ความชอบต่างกันนะครับ สามารถวางได้ทั้ง2แถบนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงขั้นตอนนะครับ การเปิดหลังคานะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูครับ เอาเสาทั้งสองต้นนี้ออกมาก่อนนะครับ และเก็บไว้ด้านในนะครับ แล้วปลดกิ๊บล็อกสองฝั่งนะครับ แล้วขึ้นไปด้านบนเพื่อทำการตลบผ้าไฟชีตไปด้านหลังนะครับ เท่านี้ครับง่ายๆครับ
ตัวนี้ 1.4 นะครับ 1.4 ของเราขายอยู่ที่ 25,900 นะครับ ส่วนตัว 1.2 นอนได้ 2 คนนะครับ เราขายอยู่ที่ 22,900 ส่วนตัว 1.6 นอนได้ 4 คนนะครับ เราขายอยู่ที่ 28,900 บาท ออนิ่ง ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร50นะครับ ของเราจะอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ ส่วนขนาด2เมตร50คูณ3เมตร จะอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ ขนาด3คูณ3จะอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ ให้ดูด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน สนใจ อยากได้เต็นท์ฝีมือคนไทยนะครับ อันนี้งานฝีมือคนไทย อันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็คงมาเอารถละ ลูกค้าเอารถมาทิ้งไว้ให้
คุณภาพของผ้าเต็นท์ของเราคือมั่นใจได้นะแบบกรองน้ำได้100%แน่นอน
ใช่ครับดูผ้าของเรา ผ้าของเรานะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีซึม
กันลมกันน้ำ
กันน้ำ 100% กันลมได้ดีมากครับ แล้วเวลาสมมุติว่าเกิด อุบัติเหตุที่มันแบบร้ายแรงจริงๆผ้าเราขาดเป็นรูอย่างเงี้ย เป็นรู เราเอานี้เกี่ยวแล้วดึงไม่ขาดนะครับเหนียวมากมันขาดแค่ไหนมันจะขาดอยู่แค่นั้นจะไม่มีการฉีกต่อ ใช้ผ้าตัวเดียวกับเต็นท์นะครับ ก็ขอฝากแบรนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ Lion Camper นะครับ